ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนามเบญจศีลที่ทำให้มนุษย์นั้นมีใจสูง ด้วย การมีศีล ห้านั่นเอง คำว่า เบญจะก็แปลว่า ห้า ศีลก็แปลว่าปกติ ถ้ามารวมกันว่าเบญจศีล ก็แปลว่า ปกติห้าอย่าง ในคำว่า ศีลก็แปลได้อีกอย่างหนึ่งว่าตัดก็ได้เพราะว่า ตัดจาก ความชั่ว หรือว่า มนุษยธรรมก็เรียกว่าหรือว่าแปลว่า ธรรมที่ สำหรับทำให้มนุษย์ มีความเป็นมนุษย์มีความเป็นคนมากยิ่งขึ้น นั่นก็หมายถึงว่าธรรมที่ทำให้คน เป็นคนที่น่าสมควรเคารพกราบไหว้ เป็นคนที่น่านับถือนั่นก็หมายถึงว่าเป็นคนที่มีศีลมีธรรมนั่นเอง ฉะนั้นคนที่จะมีวัยวุฒิมากเท่าไหร่ก็ตามแต่ถ้าไม่มีศีลไม่มีธรรม ก็ไม่น่าเคารพนับถือ แต่ว่าถ้ามีศีลมีธรรมแล้วเนี่ย ก็จะ เป็นคนที่ น่าเคารพน่านับถือเพราะว่ามีคุณธรรมสูงนั่นเอง คำว่าคุณธรรมสูงก็คือ มีเบญจศีลหรือว่ามีศีลห้า รักษาศีลห้าได้ครบบริบูรณ์นั่นเอง ความเป็นปกติของคนก็คือความเรียบร้อยความงดงาม แต่ถ้า ไม่เรียบร้อยไม่งดงามหรือว่า ผิดปกติผิดปกติไปจากคนทั้งหลาย คนไม่มีศีลก็คือคนที่ไม่ปกติ เป็นคนที่ผิดแปลกไปจาก คนอื่นๆตัวอย่างเช่นปกติคนเราเนี่ยจะต้องไม่ฆ่ากัน ไม่ทำร้ายร่างกายกัน เพราะว่า คนหรือว่าสัตว์ต่างก็ รักชีวิตของตนเอง ด้วยกันทั้งหมด ไม่ประสงค์ที่จะให้ใครมาเบียดเบียนมาฆ่ามาแกงหรือว่ามาทำร้ายร่างกาย หรือว่ามาทรมานให้ได้ รับความลำบาก คนที่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต หรือว่าฆ่าสัตว์อื่นๆเนี่ย ก็จะเป็นคนที่ผิดคนหรือว่า เป็นการผิดปกติของคนไป ปกติปกติคนเราในประการที่สองก็คือปกติคนเราเนี่ยจะไม่ ลักขโมยทรัพย์สมบัติของกันและกันเพราะว่า ทรัพย์สมบัติของใครใครก็รักใครก็หวง ในทรัพย์สินของตนก็ไม่ประสงค์ที่ว่าจะให้ใครมาเบียดเบียน มา แย่งทรัพย์สินที่ตนเองหามาได้ด้วย ความเหนื่อยยาก ลำบาก แต่ถ้า มีคนมาขโมย ของเรา หรือว่าคนที่ไปขโมยของของคนอื่น ก็จะเป็นคนที่ผิดปกติ ซึ่ง ก็ไม่มีใครที่จะ ให้ มาทำอย่างนี้เพราะว่า ทรัพย์สมบัติของใครใครก็ห่วงเพราะว่ากว่าจะหามาได้ก็ต้อง อาบเหงื่อต่างน้ำมา ต้องมีความอดทนในการทำมาหากินมาใช้เวลาอยู่เนิ่นนาน ถ้าใครมาลักมาขโมยไปก็เป็นที่ไม่พอใจและถ้าใครทำก็คือเป็นบาปนั่นเอง ในประการที่สามปกติของคนเราเนี่ยก็คือ ไม่มีใครที่อยากจะมาให้ล่วงละเมิดอปเวณีซึ่งกันและกันไม่ว่าลูกใคร สามีภรรยาใครใครๆก็หวงใครๆก็รัก ถ้า คนที่มาข่มเหงรังแก ทั้งภรรยาสามีหรือว่าบุตรธิดา ก็เหมือนว่า มาข่มเหง คนอื่น ก็เป็นชื่อว่าเป็นคนที่ทำอะไรที่ ผิดปกติของคนไป เพราะคนเราถ้าจะรักความสงบ ก็ต้องไม่ไป ล่วงศีล ผิดศีลข้อที่สามหรือว่าไปแย่งของรักของหวงของคนอื่น ปกติปกติของคนเรา ในประการที่สี่ก็คือ อาจจะต้องไม่โกหกหลอกลวงกันเพราะว่าทุกคนนั้นก็ไม่ปรารถนาที่จะให้ใครมาโกหกหลอกลวง ไม่ปรารถนาที่จะให้ใครมา หักลานประโยชน์ของตน ปรารถนาความซื่อสัตย์ปรารถนาความจริงด้วยกันทั้งนั้น คนที่พูดโกหกหลอกลวง คนที่ฉ้อโกงคนอื่นพูดปดพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบอะไรอย่างนี้เป็นต้น ก็ชื่อว่า เป็นคนที่ผิดปกติ ในประการที่ห้าก็คือปกติของคนเราเนี่ยจะต้องรักษา สุขภาพ ของตนเองนั้นให้ได้ รับ ความที่มีแต่ สุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง แต่ว่า ถ้า คนเราไป ดื่มสุราเมรัยหรือว่าเสพของมึนเมา ต่างๆแล้วเนี่ย ก็ทำให้ขาดสติสัมปชัญญะก็ตกอยู่ในฐานะเป็นผู้ที่ประมาท ชื่อว่าทำร้ายร่างกายตนเองแล้วก็จัดว่า เป็นคนที่ทำอะไรที่ผิดปกติจากคนอื่น เพราะปกติคนเราเนี่ยจะต้องไม่เมาจะต้องไม่มึนเมาจะต้องไม่เสพของมึนเมา เราก็สังเกตได้ว่าพอคนเสพของมึนเมาเนี่ยไม่ว่าเหล้าหรือว่ายาบ้า ก็จะผิดปกติไปจากคนธรรมดา ในศีลห้าเนี่ยถ้าเรียกว่ามนุษยธรรมนั่นก็แปลว่าธรรมสำหรับมนุษย์ ดังนั้นคนที่เกิดเป็นคนเป็นมนุษย์เนี่ย ควรจะมีศีลห้า พอมีศีลห้าแล้วเนี่ยก็จะได้มีมนุษยธรรม เพราะว่ามันเป็นธรรมสำหรับคนเป็นธรรมสำหรับมนุษย์ทำให้คนเป็นมนุษย์อย่างสมบูรณ์ เป็นธรรมที่เป็นเหตุให้เกิดมาเป็นมนุษย์ด้วยเพราะว่าเมื่อเราทำความดีแล้วเนี่ยสุคติเป็นที่หวังได้แต่ว่าถ้าเราผิดศีลห้าเนี่ยทุคติก็ เป็นที่หวังได้ ฉะนั้นมนุษย์ที่จะสมบูรณ์ด้วยมนุษยธรรม ก็ต้อง ทำดีมาก่อน พอทำดีมาแล้วเนี่ยเราก็ได้เกิดเป็นมนุษย์ พอเกิดเป็นมนุษย์แล้วเนี่ย ภพชาติต่อไปเมื่อเราไม่ผิดศีลห้า ไม่ผิด ศีลห้าแล้วเนี่ยเราก็จะได้เกิดเป็นมนุษย์ในภพชาติต่อไป ฉะนั้นพระดำรัสที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่ามนุษย์สาปฏิลาโภการได้อัตภาพมาเป็นมนุษย์นะเป็นเรื่องยาก เพราะเรากว่าจะได้อัตภาพมาเป็นมนุษย์เนี่ย มันต้องมีบุญมากต้องทำความดีมาก ฉะนั้นเมื่อเราเกิดเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยเราก็ควรจะทำความดีให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ไม่ควรผิดศีลห้าเพื่อที่จะทำลายตนเอง การล่วงละเมิดศีลก็เป็นผู้ทำลายมนุษยธรรมผู้ที่ทำลายมนุษยธรรมก็ชื่อว่าเป็นผู้ทำลายปกติของตนเองไปนั่นเองฉะนั้นถ้าเราต้องการความสุขความเจริญทั้งตัวเราและครอบครัวและคนรอบข้าง และประเทศชาติจะมีความสุขมีความเจริญได้ เราก็ต้องมีศีลห้ารักษาศีลห้าครบบริบูรณ์นั่นเองชีวิตเราจึงจะสงบสุขได้นั่นเองเจริญพร